ทีมงานนี่มีแต่คนใส่แว่นเลยไปเยี่ยว โชว์แว่นหน่อย <laughs> เย่เย่เย่ ไปหาหมอมาเมื่อวานครับ สงสัยอาการหนักแล้วยังร้อน <laughs> โอ้ ต้องขุนครับเนี่ยมาอยู่ทีมงานนี้เดี๋ยวได้เป็นทีมงานตราเด็กสมบูรณ์ทุกคนครับ ว่าเราขุนดีนะพี่น้อง <laughs> ท้องก็จะออกออกหน่อย โอ้ยติด อ่ะ นี่ครับเดี๋ยวให้พี่หมอ หรือว่าพี่หมอตาลครับเราปาดทำถนนก่อน เพราะมันลื่นครับน้ำมันออก อ่ะเดี๋ยวลองดูกันหน่อยครับว่าจะอยู่หรือไม่อยู่นะ หมับเขาให้ วันนี้รถดูดสิ่งปฏิกูลก็ไม่ได้ออกครับพักวันหนึ่ง งานก็เริ่มซาซาแล้วครับก็เลยได้มาช่วยงานทางนี้ นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวก็จะพา นู่นครับศิษย์เอกของเสี่ยคริสเขาไปผสมปูนนะวันนี้ เราจะไปลุยงานโกดังเราครับ เอ้ โห ตักได้อุ้มดีมากเลยสายมึนเรา อ้าวไป เอายังอีกครับ มีแถมพิเศษนะพี่น้องโอ้โห มาบเขาให้ ไอ้หน้าหล่อไอ้หน้าหล่อแม็กซ์จวด โอ้อยู่ครับอยู่ครับ อ้าว โอ้สับเกียร์เร็วเถอะ นี่ครับ เจ้าหน้าหล่อ ขับโดยแม็กซ์จวด มอมแมมใช่ย่อยครับนี่ ปาบช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาล้างเท่าไหร่ครับต้องลุยงานกันก่อน ช่วงหน้าฝนครับเร่งได้ต้องเร่งครับไม่งั้นนี่ เรียบร้อยครับถ้าฝนมานี่ งานตรงนี้ก็น่าจะเร่งให้เสร็จก่อนวันที่สิบนะครับเพราะว่าวันที่สิบเรามีงานที่จะต้อง ทำกัน อาจจะเป็นงานมั่นของน้องชายหนูว่าสายมึน แล้วก็รถพี่หมอตาลก็จะมาเมื่อวันที่สิบครับวันที่สิบได้เจอแน่นอนครับรถหมอตาล รถพี่หมอ ขาแรงครับ ทีมงานนี้มีแต่คนมีความรักนะพี่น้อง <laughs> หาละ มา เดี๋ยวมาดูคันนี้ว่าจะลื่นหรือไม่ลื่นนะพี่น้อง ลื่นครับเหมือนเดิมครับ เอแต่ไม่เป็นไรครับ ความสามารถเฉพาะตัวครับ มีถอยยึกสักนิดหน่อย นี่ครับที่ทีก็ไม่ไกลครับ ตรงนี้เองครับพี่น้องนี่ตรงนี้ นี่ นี่ก็น่าจะได้ประมาณ สามถึงสี่ร้อยแล้วหรือเปล่า เพราะว่าอยู่ตรงนี้ก็สี่ห้าวันละสามสี่วันละ อ่ะเดี๋ยวแคะฟันก่อนครับ แหมกินข้าวเยอะเกินไปครับเศษอาหารติดฟันเขาว่าสั้น <laughs> ผมก็พูดไปเรื่อยนะพี่น้องนี่ เอ๊ะวันนี้ยังไม่เห็นปิตะนะฮะปิตะอกลอซิ่งยังไม่มาเปล่า เสร็จงานยัง เสร็จงานยัง
แล้วพี่ต่อ
ให้ไอ้คิดอัดได้ไหม เอ็งต้องไปต่อนะเอ็งไม่ได้อยู่ที่นี่นะเนี่ย ถามมันด้วย พ่อพี่ให้มารับเองตั้งนานแล้วนะเนี่ยยังไม่ได้ไปเลย โอ้ใส่เยอะมากเลย ทำไมน้ำมันมันไหลอย่างนั้นวะ
เต็มฝาปิดไม่สนิท ไม่ใช่ฝาของมัน
ถือว่าจวดจาดไม่เบานะพี่น้องนี่ ว่าพอแล้วดะน่าจะนาบหรอ อ่าเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกับเจ้าคันนี้แล้วกันนะพี่น้องนี่ น้องมุกม่วง ชมพูมุกม่วงแต่ตอนนี้ไม่ใช่ชมพูมุกม่วงแล้วพี่น้องเอ๋ย เป็นชมพูมุกโคลนซะแล้ว อันนี้ก็จะเป็นงานของเพื่อนของเสียคริสเขานะครับ ราคาก็ น่าจะคุยกันไว้ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าราคายังไงนะพี่น้อง เพราะว่าเป็นงานปากบ่อ นี่ อ่ะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจบคลิปกับคันนี้แล้วกันนะพี่น้องนี่อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ